สวัสดีตอนเย็นผู้ฟังที่รักนี่คืออนเดร บรังโคและคุณอยู่ในช่องวอร์มเซฟินส์วันนี้ฉันแบ่งปันเรื่องราวที่จะสัมผัสใจของใครก็ตามที่เคยรู้สึกถึงภาระของอคติหรือความเจ็บปวดจากการถูกประเมินค่าต่ำเกินไปเตรียมที่จะประหลาดใจ ลาริซาปรับสร้อยคอของเธอที่หน้ากระจกโดยชื่นชมการที่ชุดสีมรกตะเน้นทุกส่วนโค้งเว้าจนต้องใช้เหงื่อมากเพื่อฟื้นตัวจากการเกิดของมิเกลร่างกายนี้ถูกแกะสลักด้วยวินัยเปรียบเสมือนหนังสือเดินทางของเขาไปยังโลกที่ดูเหมือนห่างไกลราวกับดวงดาวจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ลูกสาวของครูจากหมู่บ้านเล็กๆที่สูญหายไปบริเวณตีนเขาอันไตเธอเติบโตขึ้นมาโดยเชื่อว่ามีเพียงวิทยาศาสตร์และความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะพาเธอออกจากหุบเขาที่ถูกลืมได้และนี่คือเธอสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมสาขาเศรษฐศาสตร์ได้งานในบริษัทที่เป็นที่ต้องการ มากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองหลวงและได้มั่นหมายกับคิริลชาดรินทายาทของอาณาจักรร้านบูติกสุดหรูความรักเป็นเรื่องที่สับสนอนหมานภายใน6 เดือนเขาสวมแหวนที่นิ้วของเธอลาริซาเชื่อว่าความสุขนั้นสมบูรณ์จนกระทั่งเธอได้พบกับอันบีนาสตานิสลาฟานา จากการพบกันครั้งแรกแม่สามีชี้แจงชัดว่าไอ้บ้าหมู่บ้านทะเยอทะยานไม่คู่ควรกับลูกชายทุกมื้อเย็นกลายเป็นทุ่งทุ่นระเบิดที่ซึ่งอัลบีนาซึ่งมีรอยยิ้มคมกริบราวกับใบมีดได้ค้นพบวิธีใหม่ๆเพื่อทำให้ลูกสะใภ้อับอายสิ่งที่แย่ที่สุดคือแม้ว่าเธอจะมีต้นกำเนิดที่ต่ำต้อยแต่ลาริสก็พูดได้3 ภาษามีมารยาทที่ไร้ที่ติและมีสติปัญญาเทียบเท่ากับของซีอาเองและสิ่งนี้ทำให้เธอทนไม่ไหวยิ่งขึ้นในสายตาของหัวหน้าเผ่าคืนนั้นคงเป็นอีกเกมสกปรกที่อัลบีนาชอบเล่นนั่นคือวันเกิดครบรอบ60 ปีของเธอซึ่งเฉลิมฉลองใน หานออาหารสุดพิเศษแห่งหนึ่งในมอสโก ที่รักเรามาสายเหรอคิริวปรากฏตัวที่ทางเข้าประตูในชุดสูทสีน้ำเงินกรมท่าไร้ที่ติโดยประสบการณ์35 ปีสลักอยู่ในลักษณะของชายผู้ประสบความสำเร็จแม่ของฉันไม่ชอบเมื่อเรามาถึงช้ากว่าคนอื่นๆลาริซาถอนหายใจคิริวเป็นสามีที่เอาใจใส่แต่เงาของอันบีน่าก็เพียงพอที่จะปรากฏขึ้นและเขาก็กลายเป็นเด็กขี้กลัวไม่สามารถต้านทานการบงการของแม่ได้เกือบจะพร้อมแล้วเธอตอบปรับเครื่องประดับมองดูลูกชายของเธอที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงฉันหวังว่าแม่ของเธอจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสำเนียงบ้านนอกของฉันในครั้งนี้ เขาบังคับยิ้มเขินอายคุณกำลังพูดเกินจริงแม่ก็แค่ตรงไปตรงมามันเป็นแบบนี้มาตลอดเป็นผู้นำผู้คนนี่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเธอ ลาริซาไม่ได้ประท้วงไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบายว่าความจริงใจของฮาบินแท้จริงแล้วเป็นศิลปะแห่งความอัปยศสูที่ได้รับการขัดเกลาโดยคำนวณแล้วว่าจะสร้างความเจ็บปวดในส่วนที่เจ็บปวดที่สุด ห้องโถงร้านอาหารพึมพำด้วยเสียงกระซิบของชนชั้นสูงของมอสโกอันบีนาครองราชย์ที่หัวโต๊ะหลักล้อมรอบด้วยพันธมิตรที่ภักดีที่สุดของเธอเมื่อเขาเห็นลูกชายใบหน้าของเขาก็สดใสขึ้นจนกระทั่งดวงตาของเขาสบตากับลูกสะใภ้ในที่สุดคิริวชะเขาอุทานพร้อมยกมือขึ้นด้วยท่าทางแสดงละครฉันคิดว่าลูกชายคนเดียวของฉันจะลืมวันเกิดแม่ของเขา คิริวจูบเธอที่แก้มขอแสดงความยินดีแม่คุณมีความสดใส อันบีน่าเบ่งบานเมื่อได้รับคำชมแต่รอยยิ้มของเธอก็จางหายไปเมื่อเธอหันไปหาลาริซาโอ้คุณก็มาด้วยเขาพูดราวกับว่าการปรากฏตัวของลูกสะใภ้ของเขาเป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างไม่คาดคิดโอกมิเคโลเนเธอเรียกเพื่อนจากละแวกนั้นนี่คือลูกสะใภ้ที่ฉันเล่าให้ฟังเด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านนี้เธอชื่ออะไรอีกแล้วเนไซโน เนเจนาลาริซาแก้ไขอย่างใจเย็นพร้อมรอยยิ้มที่อาจปลดอาวุธได้แม้แต่คนที่ดูถูกเหยียดหยามที่สุดสถานที่ที่มีเสน่ห์บริเวณเชิงเขาอันไตสวยจนแม้แต่ National Geographic ก็ไปถ่ายสารคดีที่นั่นด้วย อันบีน่าเม้มปากแน่นเธอไม่ชอบเวลาที่ลูกสะใภ้ไม่โค้งคำนับ คืนนั้นดำเนินไปในทิศทางเดียวกันระหว่างดื่มแชมเปญอันบีน่าพูดตลกแบบคลุมเครือเกี่ยวกับต้นกำเนิดในชนบทของลาริเซอร์ในขณะที่ซีอัลแซงทำเป็นไม่ได้ยินหลังจากดื่มไปไม่กี่ครั้งแม่สามีของฉันก็หมดสติไปเขาบอกแขกว่าตอนที่ไซริลพาเธอมาครั้งแรกฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกลองนึกภาพเธอไม่รู้ว่าจะใช้ส้อมอะไรจับปลา มันเป็นการโกหกที่โจ่งแจ้ง ลาริสเรียนรู้กฎมารยาททั้งหมดแต่เลือกที่จะนิ่งเงียบไม่อยู่ที่นั่นไม่ใช่คืนนี้ เมื่อเสิร์ฟอาหารจานหลักทุกคนก็เพลิดเพลินกับอาหารฝรั่งเศสชั้นสูงสุดพิเศษยกเว้นเธอด้านหน้าของลาริสาคือส่วนหนึ่งของสลัดโอลิเวียสไตล์ industrial ซึ่งเห็นได้ชัดว่าถูกโยนลงบนจานอย่างเร่งรีบฉันคิดว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นกับบางสิ่งคุ้นเคยอันบีน่าอธิบายพร้อมกับคำโกหกอันแสนหวานอาหารต่างชาติเหล่านี้ไม่เหมาะกับทุกคน คิริวจ้องมองจานของเขาราวกับว่าคำตอบของจักรวาลถูกเขียนไว้บนนั้น จุดไคลแม็กซ์มาถึงช่วงของหวานอันบีน่าซึ่งแอลกอฮอล์สั่นอยู่แล้วจึงผลักซากของโอลิเวียของเธอลงบนจานของลาริสซาอย่างมากหญิงชาวนาควรรู้สึกขอบคุณต่อเศษอาหารทุกชิ้นเธอกล่าวอย่างท้าทาย เสียงหัวเราะประหม่าของคิริวดังก้องไปทั่วโต๊ะ ดังเกินไปและฝืนเกินไปแขกบางคนหัวเราะอย่างสุภาพอย่างไรก็ตามลาริสซาก็ค่อยๆลุกขึ้นการเคลื่อนไหวของเขาตัดผ่านอากาศเหมือนใบมีด เอลบีเนสเทนสลอฟเนเธอเริ่มต้นด้วยความสงบที่ทำให้บรรยากาศเย็นลงที่ฉันเกิดฉันได้รับการสอนสองสิ่งความเคารพไม่ได้วัดด้วยเงินหรือชื่อและแม้ว่าพวกเขาจะไม่สมควรได้รับมันเราก็เคารพผู้อาวุโสของเราเขาหยุดชั่วคราวโดยดูหน้ากากแห่งความเหนือกว่าของแม่สามีของเขาแตกใน5 ปีของการแต่งงานคุณไม่เคยพลาดโอกาสที่จะทำให้ฉันขายหน้าแต่คุณรู้ไหมว่ามีอะไรน่าสนใจฉันไม่เคยเห็นเธอมีความสุขไม่ครั้งหนึ่งแม้จะมีโชคลาภอำนาจและการติดต่อมากมายก็ตามในหมู่บ้านของฉันผู้คนไม่ค่อยยิ้มแย้มเพราะคุณไม่สามารถซื้อ ความสุขในร้านบูติกได้ เธอหันไปหาไซริวซึ่งมองเธอด้วยดวงตาเบิกกว้าง ฉันรู้ว่าคุณรักแม่ของคุณและฉันไม่เคยขอให้คุณเลือกระหว่างเราแต่วันนี้คุณหัวเราะเมื่อพวกเขาทำให้ฉันอับอายฉันไม่ให้อภัยสิ่งนี้ เธอหยิบพัสดุเล็กๆที่ห่อด้วยกระดาษมันเงาออกมาจากกระเป๋าของเธอ ขอแสดงความยินดีบีเนสเนสลฟเป็นงานทำมือโดยช่างฝีมือจากดินแดนของฉันให้เขาเตือนคุณคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเปลแต่อยู่ในจิตวิญญาณของผู้ที่พกพามัน เธอทิ้งของขวัญไว้บนโต๊ะแล้วจากไปโดยสละเวลาในขณะที่ความเงียบที่อยู่ข้างหลังเธอนั้นหนามากจนสามารถใช้มีดตัดได้ เมื่อกลับถึงบ้านเขาก็รีบไปที่ห้องของลูกชายทันที มิเกลอนหลับกอดตุ๊กตาหมีของเขาผมหยิกสีบลอนของเขากระจัดกระจายอยู่บนหมอนลาริสาปรับผ้าห่มแล้วจูบหน้าผากเพื่อสูดกลิ่นอันหอมหวานในวัยเด็กเธอไม่รู้ว่ามีอะไรรอเธออยู่แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน ไม่มีใครแม้แต่แม่ของสามีของเธอที่จะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธอ โดยไม่ต้องรับโทษอีกต่อไป ประตูหน้ามีเสียงดังเอียดตอนดึกก้าวของไซริลเดินโซเซไปตามห้องโถง ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือความรู้สึกผิดก็ไม่สำคัญเขาย่อตัวเข้าไปในห้อง และพบว่าลาริสาหมดสติสายตาของเธอจับจ้องไปที่เพดาน ฉันควรจะปกป้องคุณเขาพึมพำหลังจากเงียบอยู่นาน ฉันไม่สมควรได้รับการอภัยจากคุณ เธอหันหน้ามาเผชิญหน้าเขาไม่ใช่เรื่องของการให้อภัยคิริวมันเป็นเรื่องของการเคารพฉันสมควรได้รับมากเท่ากับแม่ของคุณ ฉันรู้เขานั่งลงข้างเตียงมือสั่น เมื่อคุณจากไปเธอก็พูดต่อ และในที่สุดฉันก็บอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วว่าถ้าฉันไม่เปลี่ยนแปลงฉันก็จะสูญเสียไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นแต่ เสียงนั้นขาดหายไป ลาริซาไม่จำเป็นต้องได้ยินส่วนที่เหลือบางครั้งความเงียบก็พูดได้มากกว่าคำพูดใดๆ และในคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เขาตัดสินใจอยู่ทางขวา ลาริซาพิงศอกของเธอประหลาดใจกับคำสารภาพนี้แล้วเธอตอบว่าอะไรล่ะ ประการแรกความโกรธเกรี้ยวจากนั้นเขาก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำและร้องไห้อยู่ครึ่งชั่วโมงจากนั้นเขาก็เปิดของขวัญที่คุณมอบให้ ความทรงจำเกี่ยวกับกล่องไม้ซีดาแกะสลักใบเล็ก ที่แม่สามีของฉันนำกลับมาจากการเดินทางไปบ้านเกิดครั้งสุดท้ายของเธอกลับมา ข้างในเป็นเข็มกลัดเก่าแก่ของครอบครัวที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยผู้หญิงในเผ่าสิ่งของที่มีคุณค่าไม่ใช่เพราะทองคำหรือหินแต่เป็นเพราะประวัติศาสตร์ที่มันมีอยู่เธอมองดูเขามานานแล้ว คิริวพูดน้ำเสียงของเขายังคงสั่นเทาจากนั้นเขาก็ถามว่ามันเป็นของที่ระลึกจริง หรือไม่ตามข้อความที่กล่าวไว้เมื่อฉันยืนยันอะไรบางอย่าง ในตัวเธอมันเปลี่ยนไปเขาบอกว่าเขาต้องใช้เวลาคิด สัปดาห์ต่อมาเป็นจุดเปลี่ยนอันบีนาสตานิสลาโวนาหายตัวไปเขาไม่โทรมาไม่ปรากฏตัวราวกับว่า เขาได้ถอยกลับไปต่อสู้กับตัวเองอย่างเงียบๆลาริสซากลับมาทำงาน และไซริวเริ่มมองเห็นบทบาทของเขาในความขัดแย้งที่กินเวลานานเกินไปเป็นครั้งแรกจนกระทั่ง1 เดือนต่อมาสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีสายเข้าฉันอยากคุยกับคุณแม่สามีของฉันถามกับคุณเท่านั้น โดยจัดการประชุมในร้านกาแฟส่วนตัวใกล้สำนักงานของลาริซา เมื่อเขามาถึงเขาก็พบผู้หญิงอีกคนปราศจากท่าทางแข็งทื่อตามปกติปราศจากการจ้องมองที่เฉียบแหลมแม่บีเนเซนสลาวเนบิดผ้าเช็ดปากด้วยนิ้วของเธอ และเป็นครั้งแรกที่ดูเหมือนเปราะบาง ขอบคุณที่มาเธอเริ่มทันทีที่ลาริซานั่งลงตรงหน้าเธอ คุณต้องการที่จะพูดคุย แม่สามีพยักหน้าหายใจเข้าลึกๆแล้ว พูดคำที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า หลังจากสิ่งที่คุณพูดในวันเกิดของฉัน ฉันนอนไม่หลับเลยตอนแรกฉันแค่โกรธแต่แล้วฉันก็เริ่มจำตัวเองได้ในวัย 20 เธอหยุดชั่วคราวราวกับว่าความทรงจำอันหนักหน่วงกดทับเธอ คุณรู้ไหมว่าฉันไม่ได้มาจากมอสโก ฉันมาจากเมืองที่ยากจนในทีเวอร์บลอส โดยไม่มีการติดต่อ และไม่มีเงินฉันต้องต่อสู้เพื่อทุกสิ่งที่ฉันประสบความสำเร็จ ลาริสาฟังด้วยความประหลาดใจมันคืออันบีนาซึ่งฉันไม่เคยพบมาก่อน บางทีเสียงแม่สามีหยุดอยู่ครู่หนึ่ง บางทีฉันอาจจะเห็นผู้หญิงที่ฉันเคยเป็นในตัวคุณ และนั่นทำให้ฉันกลัว เพราะคุณมีแววตาแบบเดียวกับฉัน และฉันก็กลัว นิ้วของเขาบีบผ้าเช็ดปากแน่น ฉันเกรงว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าฉัน ฉันกลัวว่าต่อหน้าเขาฉันจะดูแก่ และไม่มีนัยสำคัญ ฉันกลัวว่าคิริลรักเธอมากกว่าฉัน ความเงียบที่ตามมานั้นตึงเครียดเป็นครั้งแรกที่ลาริสซาเห็นต่อหน้าเธอ ไม่ใช่แม่สามีที่อ่อนๆได้ แต่เป็นผู้หญิงที่มีรอยแผลเป็นที่เธอไม่เคยแสดง ฉันไม่เคยพยายามที่จะพรากลูกชายของคุณไปจากคุณ ลาริสซาพูดอย่างเงียบๆ และฉันจะไม่พยายามเลย เอลบินสเทนสลอฟหยิบเข็มกลัดของครอบครัวออกจากกระเป๋าของเธอรายการที่เธอคิดว่าอธิบายได้หลายอย่าง ฉันไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลยเขาสารภาพด้วยน้ำเสียงแตกสลาย ไม่มีอะไรที่มีประวัติศาสตร์ และความหมายมากมายขนาดนี้ ไม่มีพระธาตุในครอบครัวของฉันเรายากจนเกินไปสำหรับเรื่องนั้น เขายื่นของนั้นไปทางลาริสซาด้วยท่าทางที่เกือบจะศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้ควรอยู่กับคุณสำหรับลูกสาวของคุณเมื่อเธอเกิดแต่ดวงตาของเขาเป็นประกาย สักวันหนึ่งฉันอยากได้ของขวัญชิ้นอื่นอาจจะ นี่เป็นก้าวแรกบิดเบือนไม่แน่นอน แต่จริงหลังจากวันนั้นบางอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงระหว่างพวกเขาอันบีน่าหยุดขว้างน้ำและลาริสเรียนรู้ ที่จะมองออกไปนอกกรอบของแม่สามีผู้หญิงที่แบกความกลัว และความไม่แน่นอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆไซริลแทบไม่เชื่อสิ่งที่เขาเห็นแต่ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างไม่มีสิ้นสุดที่ผู้หญิงสองคนนี้ได้เลือกเส้นทางแห่งสันติภาพในที่สุดเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ขาดความภักดีอีกต่อไป และกลายเป็นผู้ชายที่แท้จริงเป็นครั้งแรกลูกชายคนปัจจุบัน อีก1 ปีต่อมาแอนนาก็เกิด ซึ่งเป็นชื่อที่ได้รับเลือก เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณย่าของลาริซาระหว่างที่เธอรับบัพติศมาลบีเนเซนสลอฟเนมอบสร้อยคอแซฟไฟร์ซึ่งเป็นมรดกสืบทอดของครอบครัวให้ลูกสะใภ้ของเธอซื้อเมื่อร้านแรกเปิดและเก็บเป็นความลับมานานหลายทศวรรษ ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะมอบเขาให้กับผู้หญิงที่คู่ควรกับลูกชายของฉัน เธอเปิดเผยด้วยรอยยิ้ม ซึ่งไม่แม้แต่เงาของความเยือกเย็นในอดีตของเธอด้วยซ้ำ และคุณลาริซามีค่ามากกว่า 5 ปีผ่านไปนับตั้งแต่วันครบรอบที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งตอนนี้ ครอบครัวชรินิครวมตัวกันอยู่รอบโต๊ะหรูหราที่เดชา เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของมิสเฮลบีเนอร์ซึ่งเด็กๆเรียกอย่างสนิทสนมว่าแอลีอะบาบุชเคอร์กำลังช่วยลาริสจัดจานเมื่อจู่ๆเธอก็ถามด้วยแววตาซุกซน คุณจำโอลิเวียคนนี้ได้ไหม ลาริซาหัวเราะ ฉันจะลืมได้อย่างไร ฉันยอมรับสิ่งหนึ่ง ฉันเกลียดสลัดรัสเซีย ฉันเกลียดมันมาตลอด ฉันเพิ่งสั่งอันนี้ เพื่อยั่วยุคุณ และฉันชอบมันมาก อันบีน่ายอมรับพร้อมหัวเราะเช่นกันส่วนใหญ่เป็นแม่ของฉัน พวกเขามองหน้ากัน และหัวเราะออกมาดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆ นั่นคืออะไร ถามไซริลโดยเข้ามา โดยมีแอนนาตัวน้อยอยู่ในอ้อมแขนของเขา ความลับของผู้หญิง อันบีน่าตอบพร้อมขยิบตาให้ลาริซา มันเป็นเรื่องจริง เธอยืนยันทั้งที่ยังหัวเราะอยู่ และคุณรู้อะไรอีกบ้าง วันนี้ฉันเตรียมโมริอีเอที่ไม่เหมือนใครตามสูตรของแม่ฉันคิดว่า แม้แต่คนที่ไม่ชอบก็จะยอมรับมัน คืนนั้นพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวที่แท้จริงเป็นครั้งแรก ไม่สวมหน้ากากไม่ขุ่นเคืองไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นแค่คนที่เรียนรู้ ที่จะเห็นคุณค่าของความแตกต่างอย่างไม่คาดฝัน แล้วโอลิเวอร์ล่ะอร่อยแม้แต่เอลบีเนเซนสลอฟเนก็ขออีกครั้ง